วันนี้แจ็คทำปลานิลทอดราดซอสพริกขี้หนูวิธีทำง่ายๆนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยอร่อยมากพร้อมวิธีทอดปลาให้กรอบนอกนุ่มในทางบ้านดูคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมจดสูตรกดแชร์ไว้ทำตามนะครับแจ็คใช้เป็นปลานิล1ตัวน้ำหนัก1กิโลกรัมนะครับขอดเกล็ดควักไส้ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็นำมาบั้งทั้งสองข้างครับบั้งแบบนี้นะไม่ต้องลึกมากครับถ้าใครไม่ชอบทานปลานิลจะเปลี่ยนเป็นปลาทับทิมหรือปลาอื่นๆก็ได้อันนี้ตามชอบครับและปลาก็บั้งแค่นี้นะใช้ได้แล้วนำไปทอดได้เลยให้เราตั้งกระทะน้ำมันใช้ไฟกลางครับพอน้ำมันร้อนแล้วนำปลาลงทอดใส่ปลาลงไปแล้วอย่าพลิกอย่ากลับอย่ากวนเขานะครับปล่อยทิ้งไว้เป็นเวลา7นาทีพอครบ7นาทีแล้วปลาจะลอยขึ้นมาแบบนี้ให้เราพลิกกลับด้านเทคนิคการทอดปลาไม่ให้ติดกระทะก็คือน้ำมันต้องร้อนแค่นั้นเองครับหลังจากที่พลิกกลับด้านเสร็จแล้วทอดด้านนี้ต่ออีก4นาทีปลาไซส์นี้ทอดแค่นี้พอนะครับจะออกมากรอบนอกนุ่มใน ครบ4นาทีแล้วตักขึ้นได้เลยครับนี่ครับลักษณะของเนื้อปลาจะเป็นแบบนี้กรอบนอกนุ่มในไม่แข็งไม่แห้งเกินไปนะเนื้อปลาด้านในจะฉ่ำอร่อยมากทีนี้ตั้งกระทะทำน้ำราดกันได้เลยใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยครับใช้ไฟกลางๆนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรงใส่กระเทียมสับลงไป2ช้อนโต๊ะเดี๋ยวจะเจียวกระเทียมให้มีกลิ่นหอมก่อนและสำหรับใครถ้าสนใจกระทะใบนี้ที่แจ็คใช้อยู่ในคลิปนะครับกดสั่งซื้อได้เลยเดี๋ยวแจ็ควางช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ครับเป็นกระทะอลูมิเนียมขัดเงาใช้งานดีมากๆพอกระเทียมได้ที่แล้วใส่รากผักชีสับลงไป3รากแล้วก็พริกขี้หนูสับครับแจ็คใส่ประมาณ2ช้อนโต๊ะก็พอใครชอบเผ็ดมากๆใส่เพิ่มได้นะแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันให้ส่งกลิ่นหอมเลยครับอย่าลืมนะครับใครสนใจกระทะเนี่ยกดสั่งซื้อได้เลยแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บครับแจ็คใช้1ช้อนโต๊ะครึ่งขั้นตอนนี้ผัดให้น้ำตาลปี๊บละลายก่อนนะแนะนำให้เพื่อนๆใช้พริกขี้หนูสวนนะครับจะมีกลิ่นหอมถ้าใช้เป็นพริกจินดาจะไม่หอมนะครับแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณ10ช้อนโต๊ะคลิปนี้แจ็คใช้น้ำเยอะหน่อยเพราะว่าต้องการน้ำไปราดข้าวด้วยปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมครับ1ช้อนโต๊ะแล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้มไก่ครับแจ็คใช้1ช้อนโต๊ะเพิ่มรสชาติเค็มด้วยน้ำปลาครับ1ช้อนโต๊ะแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปครับแจ็คใช้2ช้อนโต๊ะแล้วก็เพิ่มรสชาติเปรี้ยวด้วยน้ำมะขามเปียก1ช้อนโต๊ะทีนี้เร่งไฟขึ้นมาเป็นไฟแรงได้เลยคนคลุกเคล้าให้เข้ากันรอให้น้ำเดือดข้นขึ้นมาขั้นตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับพอน้ำเดือดข้นขึ้นมาแบบนี้แล้วแจ็คจะใส่ผักชีลงไปอีกนะเพิ่มกลิ่นหอมและสีสันครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับน้ำซอสของเราคนคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกเล็กน้อยกลิ่นหอมมากๆเลยครับเหลืออีกหนึ่งขั้นตอนครับนำปลาลงมาวางไว้แบบนี้เลยนะ แล้วก็ตักน้ำซอสขึ้นมาครับราดบนตัวปลาแต่ใครไม่ทำแบบนี้ก็ได้นะจะเอาน้ำซอสลงไปราดปลาเลยก็ได้แต่แจ็คอยากให้น้ำซอสเนี่ยซึมในตัวปลาสักนิดหน่อยแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ ฉ่ำน่าทานมากราดด้วยน้ำซอสลงไปอีกอย่างที่บอกในคลิปนี้แจ็คจะทำน้ำเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าจะนำไปคลุกข้าวอยากให้ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับทำง่ายๆรสชาติอร่อยทานเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็ได้ลองไปทำตามกันดูนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ